คืนนี้มีอีเวนต์สำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed ในการประชุมประจำปีที่เมืองแจ็กสันโฮล หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวทีนี้ถึงสำคัญนะ ในเมื่อมันไม่ใช่การประชุมเพื่อตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยโดยตรง คำตอบก็คือ เวทีนี้มักจะเป็นที่ที่ประธาน Fed จะใช้เพื่อส่งสัญญาณถึงทิศทางนโยบายการเงินในอนาคต ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดหุ้น ตลาดบอนด์และเศรษฐกิจทั่วโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้ถึงมีความสำคัญขนาดนั้น และเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไร วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจความสำคัญของการประชุมแจ็กสันโฮล จากนั้นเราจะไปดูกันว่า ประเด็นอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษจากคำกล่าวของประธาน Fed และสุดท้ายเราจะมาวิเคราะห์กันว่าท่าทีของ Fed ที่ออกมาจะส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างไรบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการแกว่งตัวของตลาดครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับทำไมการประชุมแจ็กสันโฮลถึงมีความสำคัญ การประชุมแจ็กสันโฮลเป็นเวทีที่ธนาคารกลางและนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำจากทั่วโลก มารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจและการเงินที่สำคัญ และที่นี่เองที่ประธาน Fed มักจะใช้เป็นเวทีในการส่งสัญญาณนโยบายแบบเป็นทางการอย่างไม่เป็นทางการ ก่อนที่จะมีการประกาศมติอย่างเป็นทางการในรอบการประชุม FOMC ถัดไป
ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า เราควรจะจับตาดูประเด็นอะไรเป็นพิเศษจากคำกล่าวของเขาในครั้งนี้ ประเด็นแรกคือสัญญาณเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยครับ แม้ว่าข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดของสหรัฐจะดูไม่ค่อยแข็งแกร่งนัก แต่ตลาดก็ยังคงไม่แน่ใจว่า Fed จะเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนหรือไม่ ดังนั้นทุกคำที่เกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยในอนาคต จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง เขาจะส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะลด หรือยังต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ประเด็นที่ สอง คือ มุมมองของเขาเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อและตลาดแรงงานครับ การตัดสินใจของ Fed จะขึ้นอยู่กับข้อมูลเหล่านี้เป็นหลัก ถ้าเขามองว่าเงินเฟ้อยังคงเป็นความเสี่ยงหลัก นั่นหมายความว่าเขาอาจจะยังคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไปอีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าเขามองว่าตลาดแรงงานเริ่มอ่อนแอลงอย่างมีนัยสำคัญ และเงินเฟ้ออยู่ภายใต้การควบคุม นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนักลงทุนได้ และประเด็นที่ สาม คือ มุมมองต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ ประธาน Fed จะแสดงมุมมองต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตอย่างไร ถ้าเขามองโลกในแง่ดี นั่นจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาด แต่ถ้าเขามีความกังวล นั่นก็อาจจะส่งผลให้ตลาดต้องกลับมาประเมินความเสี่ยงกันอีกครั้งครับ
มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ แล้วท่าทีของ Fed ที่ออกมาจะส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างไรบ้าง ถ้าประธาน Fed ส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวหรือที่เรียกว่า hawkish นั่นคือการไม่รีบร้อนที่จะลดดอกเบี้ย หรือยังคงกังวลกับภาวะเงินเฟ้อ นั่นจะส่งผลให้ตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวลงได้ครับ เพราะนั่นหมายความว่าต้นทุนการเงินจะยังคงสูงอยู่ และเม็ดเงินอาจจะยังไม่ไหลกลับเข้าสู่ตลาดหุ้น ในทางกลับกัน ถ้าประธาน Fed ส่งสัญญาณที่ผ่อนคลายหรือที่เรียกว่า dovish นั่นคือส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะลดดอกเบี้ย นั่นจะทำให้ตลาดหุ้นตอบรับในเชิงบวกในทันที เพราะนักลงทุนจะมองว่าต้นทุนการเงินจะถูกลงในอนาคต และเศรษฐกิจอาจจะได้รับการกระตุ้น ดังนั้นทางลัดของเราในวันนี้ก็คือ การทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าตลาดจะไปในทิศทางไหน เราก็จะไม่ตกใจและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติครับ
สิ่งที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังในวันนี้คือ ทุกถ้อยคำจากปากของประธานเฟดในการประชุมแจ็กสันโฮลมีความหมายและเป็นเหมือนเข็มทิศชี้วัดทิศทางตลาดโลก และการทำความเข้าใจท่าทีของเขา จะช่วยให้เราสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างชาญฉลาดและทันท่วงทีครับ และสุดท้ายผมอยากจะฝากคำถามไว้ให้คิดครับ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน คุณคิดว่าประธานเฟดจะส่งสัญญาณออกมาในทิศทางไหน และคุณจะเตรียมตัวรับมือกับตลาดที่กำลังผันผวนอย่างไรบ้าง ลองมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง The Shortkey ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทางลัดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณจัดการชีวิตและโอกาสได้อย่างชาญฉลาด และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ